สวัสดีนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะมาพบกับโครงการติว N-Net ออนไลน์สู้ภัยโควิด สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี ในสาระวิชาความรู้พื้นฐาน วิชาภาษาไทยระดับประถมศึกษา โดยนางทัศวรรณ นามไพร ครูกศน.ตำบลบางปะสร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อใดไม่ใช่ประโยคขอร้อง หนึ่ง นอนเสียไม่ต้องพูดแล้ว สอง วานหยิบจานให้แม่หน่อย สาม โปรดเตรียมเงินให้พอดีจ่าย สี่ กรุณาต่อแถวเวลาซื้ออาหาร เรามาดูเฉลยกันนะคะว่าข้อนี้จะตอบข้ออะไร เฉลยข้อหนึ่ง นอนเสียไม่ต้องพูดแล้ว เพราะประโยคขอร้องคือประโยคที่ขอให้ผู้ฟังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้ซึ่งผู้ฟังจะทำหรือไม่ทำก็ได้ จะแตกต่างจากประโยคคำสั่ง ซึ่งประโยคขอร้องจะร่วมไปถึงประโยคชักชวนและประโยคอนุญาต ซึ่งจะมีคำว่ากรุณา โปรด วาน ขอ ช่วย อยู่หน้าประโยค และจะมีคำว่า ซิ หน่อย นะ หน้า อยู่หลังประโยค เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อใดเป็นประโยคที่ไม่ต้องการคำตอบ หนึ่ง ทำไมถึงหลับในห้องเรียน สอง เธอชอบเล่นกอล์ฟหรือเทนนิส สาม พอน้ำมันขึ้นราคา อะไรอะไรก็แพงไปหมด สี่ เมื่อคืนนี้ฝนตก เธอมาโรงเรียนสายหรือเปล่า เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยคือข้อสาม พอน้ำมันขึ้นราคาอะไรอะไรก็แพงไปหมด เพราะประโยคคำถามคือประโยคที่ต้องการคำตอบในสิ่งที่ถาม ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะ คือ หนึ่ง ประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบ ซึ่งเป็นคำอื่นแทนที่ใช้คำถาม คือคำถามปลายเปิดตอบแบบไหนก็ได้ มักจะมีคำว่าใครอะไรเหตุใด สอง ประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบรับ หรือปฏิเสธ ซึ่งจะมีคำว่าไหมหรือหรือไม่อยู่ในประโยคคำถามข้อสาม พอน้ำมันขึ้นราคาอะไรอะไรก็แพงไปหมด จึงเป็นประโยคที่ไม่ได้ต้องการคำตอบ เรามาดูข้ออื่นกันนะคะ คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดมีความหมายโดยตรงเพียงอย่างเดียว หนึ่ง เล่นเป็นลูกลิงลูกค่างอย่างนี้ของพังหมด สอง น้องชายวิ่งไล่ลูกหมาลูกแมวรอบบ้านจนเหงื่อซก สาม ไม่ควรเอาลูกเสือลูกตะเข้มาเลี้ยงระวังเดือดร้อน สี่ อย่าไปคิดมากเลย นึกว่าปล่อยลูกนกลูกกาก็แล้วกัน เรามาดูเฉลยข้อนี้กันนะคะ เฉลยข้อสองน้องชายวิ่งไล่ลูกหมาลูกแมวรอบบ้านจนเหงื่อซกเพราะคำที่มีความหมายโดยตรงเพียงความหมายเดียวคือคำที่มีความหมายหนึ่งเดียวไม่มีความหมายอื่นเช่นคำว่าเก้าอี้ หมายถึงที่สำหรับนั่งมีขาและพนักพิงมักยกย้ายไปมาได้มีหลายชนิดถ้ามีรูปยาวใช้นอนเรียกว่าเก้าอี้นอนถ้าใช้โยกได้เรียกว่าเก้าอี้โยกลักษณะนามว่าตัวเช่นนั้นข้อสองลูกหมาลูกแมวจึงมีความหมายโดยตรงเพียงอย่างเดียวนะคะ ข้อต่อไป การพูดแบบแนะนำตัวเองควรเป็นข้อใด หนึ่ง สวัสดีครับผมชื่อปริ้นครับ สอง สวัสดีครับคุณสบายดีไหม สาม ไม่ค่อยสบายหรอกเป็นหวัด สี่ ขวัญเราอยากรู้จักชาตรีจังเลยเรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้จะเฉลยข้อหนึ่งสวัสดีครับผมชื่อปริ้นครับเพราะเป็นการพูดที่มีจุดประสงค์เพื่อทำความรู้จักกันในหมู่เพื่อนหรือแนะนำตัวในขณะทำกิจกรรมข้อหนึ่งสวัสดีครับผมชื่อปริ้นครับจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อต่อไป ข้อใดเป็นมารยาทที่ดีในการฟังพระธรรมเทศนา หนึ่ง วิวนั่งไขว่ห้างขณะฟังเทศน์ สอง ดาวนั่งอยู่กับที่และไม่หลับขณะฟังเทศน์ สาม ปิ่นนุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อกล้ามไปฟังพระเทศน์ สี่ แหนมลุกไปเข้าห้องน้ำหลายครั้งขณะพระกำลังเทศน์เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยข้อสองดาวนั่งอยู่กับที่และไม่หลับขณะฟังเทศน์เพราะมารยาทในการฟังถือเป็นวัฒนธรรมประจำชาติอย่างหนึ่งที่ผู้ฟังควรยึดถือและปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมการมีมารยาทในการฟังย่อมแสดงให้เห็นว่าบุคคลนั้นได้รับการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นผู้ที่มีวัฒนธรรมอันดีงามการมีมารยาทที่ดีถือเป็นการให้เกียรติต่อผู้พูดให้เกียรติต่อสถานที่และให้เกียรติต่อชุมชนมารยาทเหล่านี้จึงเป็นจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ทุกคนควรยึดถือและปฏิบัติโดยเคร่งครัด ข้อต่อไปนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใครอายุยืนกว่ากันควรเป็นลักษณะใดของการโต้วาที หนึ่ง ญัตติ สอง ผู้โต้วาที สาม กรรมการตัดสินใจ สี่ สรุปการตัดสินใจ เรามาดูนะคะว่าข้อนี้จะเฉลยข้อไหน ตอบเฉลยข้อหนึ่ง ญัตตินะคะเพราะญัตติคือหัวข้อที่จะนำมาโต้วาทีกันมีลักษณะสำคัญคือต้องเป็นหัวข้อที่ไม่เสียเปรียบกันมากเกินไป ญัตติควรมุ่งแนวที่จะสร้างเสริมความรู้สติปัญญาผู้โต้และผู้ฟัง ไม่ขัดต่อศีลธรรมตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีและเป็นประเด็นที่มีประโยชน์สำหรับผู้ฟังและผู้พูดเป็นต้นนะคะ ข้อต่อไป ข้อใดมีกลุ่มคำสรรพนามอยู่ในประโยค หนึ่ง คนผอมๆนั่นแม่เธอ สอง ต้องช่างพูดให้มากกว่านี้ สาม คุณป้าเป็นคนรักครอบครัว สี่ การ์ตูนพระอภัยมณีสนุกดีนะ เรามาดูกันนะคะว่าเฉลยข้อไหน ตอบเฉลยข้อสาม คุณป้าเป็นคนรักครอบครัว เพราะคำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนคำนามที่ผู้พูดหรือผู้เขียนได้กล่าวไว้ หรือเป็นที่เข้าใจระหว่างผู้ฟังและผู้พูด เพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามซ้ำ เรามาดูข้ออื่นกันนะคะ ชอบอ่านเรื่องผีแล้วกลัวผีจะมัวมาอ่านอยู่ทำไมกัน ประโยคนี้เป็นกลุ่มคำชนิดใด หนึ่ง กลุ่มคำนาม สอง กลุ่มคำกริยา สาม กลุ่มคำบุพบท สี่ กลุ่มคำวิเศษ เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยข้อสอง กลุ่มคำกริยา ชอบอ่านเรื่องผีแล้วกลัวผีจะมัวมาอ่านอยู่ทำไมกัน เป็นกลุ่มคำกริยา เพราะคำกริยาคือคำที่แสดงอาการสภาพ หรือการกระทำของคำนามและคำสรรพนามในประโยค คำกริยาบางคำอาจมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง บางคำต้องมีคำอื่นมาประกอบ และบางคำต้องไปประกอบคำอื่นเพื่อขยายความ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อใดไม่ใช่กลุ่มคำ หนึ่ง กล่องทิชชู่ สอง เล็กรูปหล่อ สาม สุนัขพันธุ์ชิสุ สี่ แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยข้อสี่ แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ เพราะกลุ่มคำคือข้อความที่เกิดจากการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงติดต่อกัน ทำให้เกิดความหมายเพิ่มขึ้น ตามความหมายของคำเดิมที่นำมารวมกัน แต่เป็นความหมายพอเป็นที่เข้าใจได้อย่างไม่สมบูรณ์เป็นประโยค และไม่เกิดเป็นคำใหม่ ชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือคำประสม คำซ้อน คำซ้ำ คำสมาส หรือคำสนธิ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันนะคะ ไหนบอกครูซิว่าเธอจะเป็นตำรวจ ทหาร ควรเลือกเติมคำใดลงในช่องว่าง หนึ่ง กัน สอง แต่ สาม และ สี่ หรือ เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยข้อสี่ หรือ เพราะเป็นคำสันธานที่เชื่อมข้อความให้เลือกได้แก่คำว่า หรือ หรือไม่ หรือไม่ก็ ไม่เช่นนั้น มิเช่นนั้นก็ เป็นต้น ตามประโยคที่ถามจึงเติมคำว่าหรือลงไป เป็นไหนบอกครูซิว่าเธอจะเป็นตำรวจหรือทหาร เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ เมื่อเราหาเงินทองได้เราก็ควรใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ควรเป็นการเขียนอธิบายในข้อใด หนึ่ง การเขียนอธิบายเหตุผล สอง การเขียนอธิบายตามมารยาท สาม การเขียนอธิบายจากการสังเกตพฤติกรรมของบุคคล สี่ การเขียนอธิบายจากการสังเกตสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติ เรามาดูกันนะคะว่าข้อนี้เราจะเฉลยข้อไหน เฉลยข้อสี่นะคะ การเขียนอธิบายจากการสังเกตสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติ เพราะเป็นการสังเกตได้ในลักษณะของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือไม่ ว่าสิ่งที่มองเห็นมีลักษณะอย่างไร การสังเกตลักษณะของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีหลายวิธี ซึ่งเราสังเกตได้โดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าได้แก่ ตา หู จมูก ปาก มือ โดยสังเกตลักษณะสิ่งที่สัมผัสได้ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้าง ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดไม่ใช่วิธีการเขียนบันทึก หนึ่ง ลำดับเหตุการณ์ สอง เน้นใจความสำคัญ สาม ลำดับความให้ต่อเนื่อง สี่ อธิบายเรื่องราวให้ละเอียด เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าข้อนี้จะตอบอะไร เฉลยข้อสี่ อธิบายเรื่องราวให้ละเอียด เพราะอธิบายเรื่องราวให้ละเอียดเป็นการเขียนอธิบาย เป็นการเขียนเพื่อให้ผู้อ่านได้รับความรู้และความเข้าใจเรื่องราวต่างๆ อย่างละเอียดและถูกต้อง ด้วยกลวิธีที่หลากหลายและเหมาะสมกับเนื้อหา เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อใดไม่ใช่วิธีการเล่าแบบย่อความ หนึ่ง เธอรู้ไหม เมหนีเรียน สอง เมื่อวานนี้ไมค์ไปดัดฟันมา สาม พ่อกับแม่ของฉันไปต่างจังหวัด สี่ เมื่อเช้านี้นอนตื่นสายออกจากบ้านช้า รถติดมากมาโรงเรียนก็สาย เรามาดูกันนะคะว่าข้อนี้จะตอบอะไร ตอบเฉลยข้อสี่นะคะ เมื่อเช้านี้นอนตื่นสายออกจากบ้านช้ารถติดมากมาโรงเรียนก็สาย เพราะการเล่าแบบย่อความจะมีการเก็บเนื้อความหรือใจความสำคัญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างถูกต้องครบบริบูรณ์ตามตัวเรื่อง แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่เป็นข้อความสั้นกะทัดรัด โดยไม่ให้ความหมายเปลี่ยนแปลง ดังนั้นข้อสี่ เมื่อเช้านี้นอนตื่นสายออกจากบ้านช้า รถติดมากมาโรงเรียนก็สาย จึงไม่ใช่วิธีการเล่าแบบย่อความ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ขั้นตอนการเขียนเรียงความข้อใดที่มีการเขียนคำนำเนื้อเรื่องสรุป หนึ่ง การเรียบเรียง สอง การเลือกเรื่อง สาม การค้นคว้าข้อมูล สี่ การวิเคราะห์เนื้อหา เรามาดูกันนะคะ เฉลยข้อหนึ่งการเรียบเรียงเพราะเป็นการเรียบเรียงตามรูปแบบของเรียงความซึ่งจะประกอบด้วย หนึ่ง การเขียนคำนำ สอง เนื้อเรื่องและก็ สาม คือสรุป เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ส่วนใดของเรียงความที่มีความสำคัญที่สุด หนึ่ง คำนำ สอง เนื้อเรื่อง สาม สรุป สี่ ถูกทุกข้อ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ เฉลยข้อสอง เนื้อเรื่องเพราะเนื้อเรื่องเป็นส่วนสำคัญและเป็นส่วนที่ยาวที่สุดของเรียงความเพราะเนื้อเรื่องเป็นส่วนที่นำความรู้ความคิดและข้อมูลที่ผู้เขียนได้ค้นคว้าและเรียบเรียงอย่างมีระบบระเบียบเป็นขั้นตอนเพื่อให้ผู้อ่านอ่านเข้าใจความคิดสำคัญทั้งหมดของเรื่องได้อย่างชัดเจนและแจ่มแจ้ง เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปนะคะ การพรรณนาแยกแยะยกอุทาหรณ์ให้เห็นจริงอ้างอิง ข้อความให้มีน้ำหนัก ควรอยู่ส่วนใดของเรียงความ หนึ่ง สรุป สอง คำนำ สาม เนื้อเรื่อง สี่ โครงเรื่อง เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยข้อสาม เนื้อเรื่อง เพราะเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเรียงความเป็นส่วนที่ต้องแสดงความรู้ความคิดเห็นให้ผู้อ่านทราบตามโครงเรื่องที่วางไว้เนื้อเรื่องที่ต้องแสดงออกถึงความรู้ความคิดเห็นอย่างชัดแจ้งมีรายละเอียดที่เป็นข้อเท็จจริงและมีการอธิบายอย่างเป็นลำดับขั้นมีการหยิบยกอุทาหรณ์ตัวอย่างทฤษฎีสถิติคำกล่าวและหลักปรัชญาหรือสุภาษิตคำพังเพยเป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อใดแสดงถึงความมีมารยาทในการฟัง หนึ่ง ต๋องลุกออกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ สอง เอมนั่งคุยกับเพื่อนๆไม่หยุดปาก สาม ปายนั่งเคี้ยวหมากฝรั่งตลอดเวลา สี่ บอยจดบันทึกสิ่งที่สนใจได้หลายหน้ากระดาษ เรามาดูกันนะคะว่าข้อนี้เราจะเฉลยข้อไหน เฉลยข้อสี่ บอยจดบันทึกสิ่งที่สนใจได้หลายหน้ากระดาษเพราะการฟังต้องมีด้วยความตั้งใจมีสมาธิในการฟังไม่พูดคุยกันขณะฟังหากเกิดข้อสงสัยหรือต้องการซักถามควรรอให้ผู้พูดพูดจบก่อนแล้วจึงยกมือถามปิดเสียงเครื่องมือสื่อสารและสามารถนำสมุดหรือกระดาษไปจดบันทึกได้เมื่อผู้พูดพูดจบควรปรบมือเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้พูด ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดเป็นการพูดแบบทักทายปราศัย หนึ่ง รำคาญยายนิดจริงๆ สอง หนิงสวยกว่าเอิญอีกนะ สาม ฉันไม่อยากพูดกับเธอเลยหมิว สี่ อ้อย วันนี้ไม่ไปจัดรายการทีวีหรือ เราก็มาดูกันนะคะว่าข้อนี้เราจะเฉลยอะไรเอ่ย เฉลยข้อสี่ อ้อย วันนี้ไม่ไปจัดรายการทีวีหรือ เพราะการทักทายปราศัยเป็นมารยาทของทุกสังคม เมื่อพบคนที่รู้จักกันย่อมต้องทักทายปราศัยเพื่อแสดงไมตรีที่มีต่อกัน ในการทักทายปราศัยควรใช้ถ้อยคำที่ทำให้ผู้ฟังสบายใจ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ น้าเน็กเป็นพิธีกรรายการเกมวัดดวงได้สนุกสนานมาก ในประโยคนี้ผู้ส่งสารคือข้อใด หนึ่ง พิธีกร สอง น้าเน็ก สาม รายการ สี่ เกมวัดดวง ข้อนี้นะคะ เฉลยข้อสอง น้าเน็ก เพราะน้าเน็กคือบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้ริเริ่มหรือเริ่มต้นส่งสารไปให้อีกบุคคลหนึ่ง จะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม หรือเป็นผู้ทำหน้าที่ส่งสารผ่านช่องทางหนึ่งไปยังผู้รับสาร ฉะนั้นผู้ส่งสารจึงมีบทบาทในการชี้นำว่าพฤติกรรมการสื่อสารภายในสถานการณ์หนึ่งๆนั้นจะเป็นไปในรูปใดและมีผลอย่างไร หรืออีกในหนึ่งก็คือผู้ส่งสารคือผู้กระตุ้นที่ทำให้เกิดการตอบสนองจากผู้รับสารนั่นเองนะคะ ข้อต่อไป ข้อใดใช้ภาษาระดับทางการทุกคำ หนึ่ง น้ำเป็นส่วนประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกาย สอง น้ำตาลไม่แค่ปราศจากวิตามิน แถมยังทำลายสารอาหารในร่างกายอีกด้วย สาม นมวัวมีวิตามินเกือบทุกอย่าง แต่มีปริมาณมากน้อยเท่าไหร่นั้น ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู สี่ การกินน้ำมีประโยชน์มากเลย แต่หากกินน้ำแต่น้ำที่ไม่มีคุณภาพ ก็เป็นผลเสียมากกว่าผลดี เรามาดูเฉลยข้อนี้กันนะคะ เฉลยข้อหนึ่ง น้ำเป็นส่วนประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกาย เพราะเป็นภาษาระดับทางการ ใช้อธิบายหรืออภิปรายอย่างเป็นทางการในที่ประชุม หรือใช้ในการเขียนข้อความที่ปรากฏต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ หนังสือที่ใช้ติดต่อกับทางราชการหรือในวงธุรกิจ ผู้ส่งสารและผู้รับสารมักเป็นบุคคลในวงอาชีพเดียวกัน ภาษาระดับนี้เป็นการสื่อสารให้ได้ผลตามจุดประสงค์ โดยยึดหลักประหยัดคำและเวลาให้มากที่สุด ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปในโครงการติว N-Net ออนไลน์ สู้ภัยโควิด สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี ในสาระวิชา
อืมทำไมครับ
เดี๋ยวนะ ลืมสาระ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในโครงการติว N-Net ออนไลน์ สู้ภัยโควิด สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี ในสาระวิชาความรู้พื้นฐาน วิชาภาษาไทย ระดับประถมศึกษา เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมและรับฟังไป หวังว่านักศึกษาทุกท่านจะโชคดีในการสอบ N-Net ในภาคเรียนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ